สวัสดีครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะครับ ผมมีโอกาสได้มาพูดในเรื่องของโครงการได้เงินโดยไม่ต้องทำงานนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้ที่ว่าไม่ต้องทำงานคือว่าเราจะไม่ให้ท่านไปทำงานขายนะครับ ไม่ให้ท่านไปประชุมนะครับ แล้วก็ไม่ให้ท่านไปซื้อของส่งของ นะฮะ ถามว่าถ้าอย่างนั้นจะให้ท่านทำอะไรนะครับ ถ้าท่านเคยได้ยินว่าเออใช้เงินทำงานแทนเรา ตอนนี้จะมีประโยคใหม่นะฮะ เรียกว่าการใช้ระบบทำงานแทนเรา ตัวเราไม่ต้องทำงานเหรอ เราทำอีกหน้าที่หนึ่งครับ หน้าที่ดูแลระบบ แต่ตัวระบบอ่ะ ถูกคิดขึ้นมานะครับ เพื่อขับเคลื่อนกลไกนะฮะ พอขับเคลื่อนกลไกแล้วจะเกิดเงินไหล เรียกว่าเป็นกระแสเงินจากงานระบบ แล้วพวกเราทำเนี่ย พวกเราทำงานออนไลน์นะครับ แต่ถ้าเราจะเริ่มต้นคุยกันเนี่ย ผมอยากจะเริ่มต้นว่า ณ ตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายก่อนว่า ผมอยากสร้างองค์กรขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมอาจจะตั้งชื่อชั่วคราวก็ได้นะครับว่า New Gen Thailand นะครับ ชื่อถาวรหรือเป็นทางการเนี่ย คงจะต้องรวบรวมให้สมาชิกออกความเห็นกันนะครับ แต่การตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเนี่ย เรามีเป้าหมายอย่างหนึ่ง คือให้คนที่มีรายได้จากแหล่งเดียวกันเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ด้วยกัน รายได้จากตรงนั้นมาจากอะไรนะครับ เราเดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับ เรามาดูก่อนว่า สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย เราต้องทำอะไร ผมเน้นนะครับว่า พวกเราเป็นนักศึกษานะครับ งานที่เราจะทำก็คือว่าเราอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ แล้วอยู่ที่บ้านพอมีเวลานะครับ ก็มาคลิกดูนะครับ แต่การคลิกดูเนี่ย ซึ่งผมอาจจะเรียกว่า work at home เนี่ย ท่านต้องมีการเรียนรู้จากทางผมนิดนึงนะครับ ว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ย ท่านจะต้อง ควบคุมดูแลเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนเมื่อกี้เนี่ยเราพูดว่าเราจะสร้างองค์กรนะครับ แต่องค์กรเนี่ยมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าผังองค์กร นะครับ องค์กรมีเครื่องมือเรียกว่าผังองค์กร และผังองค์กรนี่คืออะไร ผังองค์กรนี่ก็คือซอฟต์แวร์นะครับ เป็นซอฟต์แวร์สำหรับจัดลำดับการซื้อ ให้เกิดกระแสเงินไหลสู่ผู้บริโภค นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือนะครับ ให้แต่ละคนดูแลผังรายได้ของตัวเองได้ทางอินเทอร์เน็ต ดูแล้วสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละคนเนี่ยจะเป็นเจ้าของผังองค์กรขึ้นมาของตัวเองนะฮะ โดยคนคนหนึ่งเนี่ยจะได้ผังสามเดือนนะฮะ ในผังสามเดือนเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นคนในองค์กรเขานะครับ อย่างเช่นคนที่เริ่มเข้ามาเดือนแรกเนี่ยนะฮะ จะเข้ามาในฐานะผู้บริโภค ผู้บริโภคมีหน้าที่อะไรครับ ก็มีหน้าที่บริโภค บริโภคอะไรครับ บริโภคสินค้าชั้นดีนะครับ จากบริษัทอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ มีโรงงานการผลิตระดับพันล้าน แล้วก็มีห้องแลบระดับ ชั้นหนึ่งของเอเชียอาคเนย์ รายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน แต่เดือนที่สองเนี่ย คุณได้เลื่อนลำดับแล้ว จากผู้บริโภคคุณได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม เริ่มมีรายได้ในเดือนที่สองเลยนะฮะ อาจจะไม่มากแค่หลักพัน แต่พอเดือนที่สาม คุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ คุณเริ่มมีรายได้ในระดับหลักหมื่น เนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่ากลไกมันจะขับเคลื่อนนะครับ แล้วขับเคลื่อนผ่านผังองค์กร แล้วพวกเราดูแลผ่านผังองค์กรทางอินเทอร์เน็ตอีก ดูแล้วมันช่างง่ายเหลือเกินนะครับ ถ้าพวกเราอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเงินมาจากไหนนะฮะ ผมเปรียบเทียบให้ท่านดูนิดหนึ่งว่าเดิมทีเดียวเนี่ยเราบอกว่าถ้าไม่ขายของจะได้เงินได้ยังไง แต่จริงๆแล้วนะฮะ เราสูญเสียรายชื่อบุคคล ทรัพยากรจากการขายของเยอะมาก อย่างเช่นเราเคยชวนคนให้ขายของร้อยคน ผ่านไปหนึ่งเดือน คนที่จะอยู่ร่วมกับเราอาจจะเหลืออยู่แค่ยี่สิบคน ผ่านไปหนึ่งปีอาจจะเหลือแค่สองคน นั่นฮะทรัพยากรที่เราสูญเสีย แต่ ถ้ารายได้มาจากการรักษาคนให้อยู่ในระบบต่างหากนะครับ แล้วอยู่ยังไงครับ เขาอยู่แล้วเขารู้ว่าเขามีรายได้ตลอด ถามว่าได้จากไหน เพราะเขาอยู่จากผังองค์กรที่ดูแลเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้จะสูงมากนะฮะ และเป็นรายได้ที่ได้กันเต็มๆ แบบค่าใช้จ่ายต่ำจริงๆ เพราะคุณไม่ต้องไปซื้อของส่งของนะฮะ คุณก็มีหน้าที่ใช้ของ คนอื่นก็มีหน้าที่ใช้ของ แค่นั้นเองครับ รายได้จะเป็นอย่างนี้ครับ เดือนที่เป็นผู้บริโภคไม่ต้องคิดนะฮะ ได้ประกัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ได้สินค้าดีๆ ได้เข้าระบบ เดือนที่สอง ได้พันกว่าบาท เอาพันกว่าบาทไปซื้อของก็ยังได้ใช้ฟรีพันกว่าบาท แต่เดือนที่สามเนี่ยนะครับ คุณมีรายได้หมื่นกว่าบาท หรือว่าหลักหมื่นก็แล้วกัน ใกล้ๆเคียงก็ยังดีนะฮะ แต่เดือนที่สี่ สามหมื่นอัพแน่นอน นะ ถ้าทุกคนทำงานตามกลไกของระบบนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ท่านสงสัยอาจจะมีว่า เออ ท่านต้องซื้อของอย่างนี้ทุกเดือนไหมนะครับ ถ้าเกิดท่านมีรายได้ทุกเดือนนะฮะ แบ่งปันไปซื้อให้ระบบมันขับเคลื่อนนะครับ เดือนละพันกว่าบาท เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าท่านไม่ซื้อก็ได้นะฮะ ท่านก็ยังเป็นสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เงินปันผลจะข้ามหัวท่านไปยังผู้แนะนำเท่านั้นเอง เนี่ยฮะ กลไกอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ทุกคนอยู่ในระบบ เพราะว่ามันมีแต่รายได้ มีได้กับได้นะครับ ผมยืนยันไม่มีอะไรต้องเสีย ห้ามลงทุนไปซื้อของเป็นพันเป็นหมื่น แล้วก็มาบอกว่า โอ๊ย ใช้แล้วมันไม่ไม่มีกำไรอะไรเงี้ย เอาแค่พันห้าพอนะครับ เรามาดูต่อนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่คนสงสัย แล้ววิธีการเราทำยังไงนะฮะ เห็นพูดไม่ตั้งเยอะ แล้วจะให้ทำยังไงก็บอกสักที งั้นบอกเลยนะฮะ เริ่มต้นเดือนแรกนะครับ อาจจะดูแคตตาล็อก หรือว่าไปที่ศูนย์ใกล้บ้านนะฮะ ซื้อของซะนะฮะ บอกเลขสมาชิกเข้าไป ค่าสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท บอกเลขเข้าไปว่า ฉันเลขสมาชิกนี้นะ อ้าว เขาก็ คิดให้นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ ในเดือนแรกในเรื่องของการซื้อของ แต่ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวจะมี มีกิจกรรมเล็กน้อยที่สนุกสนุกทางอินเทอร์เน็ตให้ท่านทำนะครับ เราก็มาดูว่าแล้วของที่ซื้อล่ะมันมีอะไรกันนักหนา ท่านดูสิครับผมก็จริงๆมีมากกว่านี้นะแต่แบ่งมาให้เข้าใจง่ายๆแค่ห้ากลุ่ม กลุ่มความงามเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆโดยเฉพาะท่านที่เป็นวัยรุ่นนะครับท่านที่ชอบสินค้าแบรนด์เกาหลีนะฮะตอนนี้ท่านได้สินค้า เป็นแบรนด์ไทย นะครับแต่คุณภาพผลิตในญี่ปุ่น แต่ราคาถูกกว่าแบรนด์เกาหลี โอ้ถ้าท่านได้ลองใช้แล้วท่านจะรู้เลยว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าคนไทยเก่งขนาดนี้นะครับเรื่องความงามเนี่ยมีตั้งแต่ cleansing มีตั้งแต่ครีมบำรุงนะครับลบริ้วรอยยกกระชับนะครับหรือว่าแม้แต่ครีมที่จะทำให้การปรับเปลี่ยนสภาพผิวให้ผิวขาว ยังมีอีกเยอะครับคุณสมบัติเนี่ยผมจะอธิบายไม่หมดในตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องอาหารเสริมเนี่ย ในเมืองไทยของเราเยอะที่สุดครับ นะฮะไม่ว่าท่านจะดูแลสุขภาพนะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนะครับเยอะมากจริงๆอาหารที่กินแล้วสวยก็ยังมีอีกเยอะ ของใช้อาบน้ำสระผมซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันเยอะมากๆนะครับของใช้เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยอาจจะมี เอ่อเกี่ยวกับโลชั่นอาจจะมีบำรุงผิวมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่เกี่ยวกับร่างกายนะฮะ ส่วนเรื่องของอร่อย นะจะเป็นหมวดของอาหารนะฮะเครื่องดื่มเดี๋ยวท่านดูนะครับแล้วพวกนี้วิตามินเพียบนะครับไม่ใช่อร่อยเฉยๆนะครับเพราะเป็นอร่อยและสุขภาพด้วย ตรงนี้พันห้ายังไงท่าน ท่านจะบอกว่าพันห้ามันน้อยเกิน <laughs> นะฮะก็ไม่เป็นไรดูกิจกรรมนะฮะที่ค้างไว้เมื่อกี้ว่ากิจกรรมคือถ้าท่านเล่น Facebook นะครับ เราถามว่า ท่านเคยได้ยินไหม ใช้ Facebook ยังไงได้ตังค์ตรงนี้แหละครับ เราใช้ Facebook แบบได้ตังค์ด้วยการเตรียมคนนะฮะรายละเอียดนะครับ อาจจะเอาแทรกนิดนึงว่าท่านเตรียมคนสักหกคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับแค่นั้นเองทั้งงานท่านจบแล้วนะครับ แล้วท่านก็มาดูว่า ก็โดยสรุปแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะที่เหลือระบบจัดให้นะฮะ ไม่ต้องทำงานก็ได้เงิน ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าแค่นี้ทุกคนทำได้หมดอะนะใครๆก็ทำได้ แล้วคุณก็ต้องทำได้แน่นอน นะครับเพราะระบบไม่ได้จัดมาสำหรับนักขายไม่ได้จบ คนที่ต้องจบปริญญาโทปริญญาเอกหรือมีประสบการณ์มากมายใครก็ทำได้ครับ เพราะว่าอะไร พันห้า แทบทุกครอบครัวนะครับมีกำลังซื้ออยู่แล้วราคาพันห้าผมก็เขียนไปอย่างนั้นเองว่าคุณทำได้แน่ซึ่งเป็นเรื่องปกติเดือนหนึ่งเราใช้ในการซื้อของเข้าบ้านมันเกินพันห้าอยู่แล้วการมาซื้อในระบบซะ แค่นี้เองสอบผ่านแล้ว ส่วนการชวนคนนะฮะ ในการเตรียมคนเนี่ยอาจจะเตรียมเยอะหน่อยนะส่งรูปส่งชื่อมานะฮะในระบบเดี๋ยวคลิกรูปใครก็ส่งชื่อเข้ามานะฮะ ส่งเข้ามา สิบ ยี่สิบ คนแล้วบอกเขาว่าระบบต้องการหกคน จะเอารูปคุณออกไหมโอ้แค่นี้เขาไม่ให้เอาออกแล้วครับเพราะว่าเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาอยู่เขาได้ตังค์นะครับ อันที่สามคือว่า ในสามเดือนในผังเนี้ย คุณทำงานแค่เดือนที่สองเดือนเดียวนะครับ ในการชวนคนที่คุณเตรียมไว้อะให้เหลือหกคนนะนั่นงานคุณมีแค่นั้นจริงๆแล้วได้เงินมากมายแต่ให้ทำงานแค่เนี้ย ซึ่งแบบ ถ้าคนที่อยู่ในอาชีพอื่นเขาจะแบบทำไมเอาเปรียบขนาดนี้แต่นี่เป็นวิธีอันชาญฉลาดนะฮะ เห็นไหมฮะเปลี่ยนมือถือซื้อโน้ตบุ๊กไม่ต้องรบกวนเงินทั้งบ้าน ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะหลังเดือนที่สามคุณเริ่มดูเลยรุ่นไหนที่ชอบนะครับ ส่วนการฝันใหญ่เนี่ยคุณทำได้ถ้ามีระบบรองรับ นะฮะรายละเอียดนะครับที่น่ารู้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในในในเว็บของเรานะฮะจะมีลิงก์อีกอันหนึ่ง นะฮะ หน้านี้เป็นหน้าจบนะครับ ผลประกอบการยอดเยี่ยม นะครับทุกคนยอดเยี่ยมเท่ากันหมดแล้วผมสุทธิพงศ์นะครับยินดีแบ่งปันให้ทุกคนนะครับเรามาดูอีกนิดนึงแถมท้ายรูปสุดท้ายนี่นะครับ ถ้าท่านเข้าใจในรายละเอียดนี้เบื้องต้นเห็นภาพเราๆและ คร่าวๆนะฮะของสิ่งที่ผมพูดนะครับแต่อยาก ทราบรายละเอียดมากกว่านี้แล้วสนใจนะครับที่จะเข้ามาร่วมในองค์กรเดียวกันนะครับเดี๋ยวท่านติดต่อกับคนที่ส่งลิงก์ให้ท่านนะครับแล้วขอเขาบอกว่าขอลิงก์ที่มันมีรายละเอียดมากกว่านี้ได้ไหมฟังแค่นี้มันไม่สะใจ เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์พอท่านเข้าใจแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหไม่มันสุดยอดขนาดนี้นะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ